มีคนหนึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทรงค้นพบความจริง มีรักแท้เป็นที่พึ่งพิงให้เราได้อุ่นใจ หลงทางอยู่กับกิเลสภายใน เราเดินทางมาแสนยาวไกลไม่มีใครบอกทาง พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมา ทรงเป็นดวงตา ของจักรวาล ชี้ทางออกจากสังสาร พระนิพพาน คือที่ปลอดภัย พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมา ทรงเป็นดวงตา ของจักรวาล ชี้ทางออกจากสังสาร พระนิพพาน ทรงก้าวไป มีคนหนึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทรงค้นพบความจริง มีรักแท้เป็นที่พึ่งพิงให้เราได้อุ่นใจ วันนี้เราพบทางออกมองและความจากไหน ได้ที่พึ่งที่ยิ่งใหญ่ ได้แสงสว่างแห่งปัญญา พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมา ทรงเป็นดวงตา ของจักรวาล ชี้ทางออกจากสังสาร พระนิพพาน คือที่ปลอดภัย พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมา ทรงเป็นดวงตา ของจักรวาล ชี้ทางออก จากสังสารพระรัตนตรัย กำจัดภัยได้จริง พระรัตนตรัย กำจัดภัยได้จริง
สาธุอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ก็ตอนนั้น โอ้โห มีเนื้อ
ให้ร้องแบบว่า เอาแต่ เอาแบบไหนคะ ค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราร้องกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ
มีคนหนึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทรงค้นพบความจริง มีรักแท้เป็นที่พึ่งพิงให้เราได้อุ่นใจ เราเคยหลงทางออก กับกิเลสภายใน เราเดินทางมาแสนยาวไกลไม่มีใครบอกทาง พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมา ทรงเป็นดวงตา ของจักรวาล ชี้ทางออกจากสังสาร พระนิพพาน คือที่ปลอดภัย พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมา ทรงเป็นดวงตา ของจักรวาล ชี้ทางออก จากสังสาร ในเส้นทางเคยประสงค์ก้าวไป มีคนหนึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทรงค้นพบความจริง มีรักแท้เป็นที่พึ่งพิงให้เราได้อุ่นใจ วันที่เราพบทางออกหมอกและควันจางหาย ได้ที่พึ่งที่ยิ่งใหญ่ ได้แสงสว่างปัญญา พระพุทธเจ อุบัติขึ้นมา ทรงเป็นดวงตา ของจักรวาล ชี้ทางออก จากสังสาร พระนิพพาน คือที่ปลอดภัย พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมา ทรงเป็นดวงตา ของจักรวาล ชี้ทางออก จากสังสารพระรัตนตรัย คือที่พึ่งพิง พระรัตนตรัยกำจัดภัยได้จริง ขอบคุณค่ะ
จากโรงเรียนอะไรคะมีคนถามเข้ามาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนอนุบาลวังโป่งค่ะ
ค่ะแล้วร้องเพลงนี้ได้ยังไงคะ
เปิดให้ฟัง
ครูเปิดให้ฟังทุกวันค่ะ
ค่ะครูเปิดให้ฟังทุกวันใช่ไหมคะแล้วร้องเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายใจ
รู้สึกสบายใจค่ะ
พูดเลยพูดเลยพูดเลยสบายใจ
รู้สึกสบายใจค่ะ
ค่ะนอกจากสบายใจแล้วมีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากค่ะ
อ๋อสาธุรู้สึกรักพระพุทธเจ้ามากขึ้นไหมคะ
รู้สึกรักพระพุทธเจ้ามากขึ้นค่ะ
และอยากจะฝากอะไรให้กับคนทางบ้านนะคะว่าร่วมกันร้องเพลงนี้ให้ดังกระหึ่มไปทั่วจักรวาลเลยไหมคะ
ก็อยากจะขอฝากเพลงนี้นะคะ ไว้ให้ทุกคนร้อง ก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เนื้อก็แต่งดีมากๆเลยค่ะ ฟังแล้วติดหูมากเลยค่ะ
สาธุนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะแล้วถ้าใครสนใจนะคะจะติดต่อเด็กนักเรียนโรงเรียนวังโป่งไปร้องทำกิจกรรมได้เลยนะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
เนี่ยเป็นไงล่ะร้องเล่นนะ
ไปแล้ว